тур
การท่องเที่ยว
парк
สวนสาธารณะ
марка
ยี่ห้อ
рыба
ปลา
дорога
ถนน
бар
บาร์
корт
ศาล
карта
แผนที่
крабы
ปู
работа
งาน
сыр
ชีส
спорт
กีฬา
паспорт
หนังสือเดินทาง
быстро
เร็ว
программа
โปรแกรม
ром
เหล้ารำ
торт
เค้ก
рынок
ตลาด
громко
ดัง
аквапарк
สวนน้ำ
пар
ไอน้ำ
брат
พี่ชาย
рады
ยินดี
транспорт
ขนส่ง
аэропорт.
สนามบิน